ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย โอกาสต่อนนี้ไป เป็นโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ การฟังธรรมะเป็นการจุดเทียนชีวิต เพื่อดวงจิตของเราจะได้แจ่มใส ปกติจิตของเรานั้นห่อหุ้มไปด้วยกิเลสสามชั้น คือกิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างกลาง กิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างหยาบ เราต้องใช้ศีลเป็นเครื่องชำระ กิเลสอย่างกลาง ใช้สมาธิเป็นเครื่องชำระ กิเลสอย่างละเอียด ใช้ปัญญาเป็นเครื่องชำระ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะ จึงถือว่าเป็นการจุดเทียนชีวิต เพื่อดวงจิตของเราจะได้แจ่มใส สำหรับวันนี้ จะนำท่านทั้งหลาย ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการฟังที่ดี การฟังที่ดีเป็นสิ่งจำเป็น ในหัวใจของนักเรียนนักศึกษา สมัยโบราณ ท่านสอนไว้ว่า สุจิปุลิ สุมันตรับสดับฟังคำสั่งสอน จิมันตรึกระลึกตอนข้อฉงน ปุมันถามข้อความที่วิกล ลิมันค้นขีดเขียนไว้เป็นครูนะ ก็เริ่มต้นจากการฟัง คือสุตะ คือการฟัง ในการที่จะฟังให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเทศน์ ฟังปาฐกถา ฟังการอภิปราย ฟังการบรรยาย หรือฟังครูบาอาจารย์บรรยาย ในการเรียนการสอน ถ้าจะฟังให้เกิดประโยชน์จริงๆ หรือเรียกว่าฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เราจะต้องอาศัยหลักการฟังที่ดี การฟังที่ดีนั้นต้องมีตอสี่ ตอสี่คืออะไร ตอนหนึ่ง ตั้งใจฟัง ต่อสอง ตั้งใจจำ ต่อสาม ตั้งใจจด และต่อสี่ ตั้งใจนำไปปฏิบัติ เมื่อเรา ปฏิบัติได้ ตามหลัก สี่ต่อหรือต่อสี่นี้ เราก็จะประสบความสำเร็จ ในชีวิต ต่อที่หนึ่ง ตั้งใจฟัง คำว่าตั้งใจฟังก็คือฟังให้มีสมถะ คือความสงบ กายก็สงบ วาจาก็สงบ จิตใจก็สงบ และฟังให้มีวิปัสสนา วิปัสสนาก็คือ ฟังด้วยการ ใคร่ครวญพิจารณาให้ดี เพราะว่าวิปัสสนานี่แปลว่าการ เห็นแจ้ง เห็นวิเศษ เห็นแจ้งเห็นวิเศษกว่าธรรมดา คือใคร่ครวญพิจารณาให้ลึกซึ้ง ให้แตกฉาน ให้รอบรู้ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าการฟังด้วยดีนั่นคือ ฟังด้วยความสงบ ฟังด้วยความฉลาด เนี่ยเราว่าตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็ต้องจำ คือว่าตั้งใจจำ อย่างสมมติว่า เราได้ยินหัวข้อธรรมะ ว่า รู้ธรรมพ้นโศก รู้โลกพ้นภัย รู้พัฒนาจิตใจมีความสุข เมื่อเราได้ยินแล้วถ้าเราไม่จำ เราก็ไม่มี แนวทางปฏิบัติ ไม่มีเข็มทิศ ในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อฟังแล้วเราก็ต้องตั้งใจ จำหัวข้อธรรมะให้ได้ อย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้ว ว่ารู้ธรรมพ้นโศก รู้โลกพ้นภัย รู้พัฒนาจิตใจมีความสุข นี่เราต้องจำไว้ให้แม่น เรียกว่าตั้งใจจำ ต่อที่สาม ตั้งใจจด คือเราต้องอาศัยการจดการโน้ตการบันทึกเอาไว้การลืม บางท่านอาจจะว่าจำง่ายไม่เป็นไร ไม่ต้องจดโน้ตก็ได้ยังจำได้ ความจริงนานเข้าก็หลงก็ลืมไป เพราะฉะนั้นเราควรจดโน้ตเอาไว้ ในสมุดซึ่งเขาเรียกว่าโน้ตบุ๊กสมุดบันทึกมีบันทึกเอาไว้ กันลืม หรือเมื่อเราต้องการ อยากจะได้ เราก็จะไปค้นคว้าทันที เพราะว่าเราจดโน้ตเอาไว้แล้ว นี่ก็เรียกว่าตั้งใจจด ต่อไปก็ตั้งใจนำไปปฏิบัติ อันนี้สำคัญ ธรรมใดก็ไร้ค่า ถ้าไม่ปฏิบัติ ธรรมใดก็มีค่า ถ้าปฏิบัติ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ท่านเปรียบไว้เหมือนอาหาร อาหารเนี่ยเมื่อเราไม่รับประทาน มันก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรับประทาน จึงจะได้รับประโยชน์ จากอาหาร ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน เมื่อเราฟังแล้วเราต้องนำไปปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ได้นำหลักการฟังที่ดี เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติ ก็มีอยู่4ประการด้วยกัน คือตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจจด และตั้งใจนำไปปฏิบัติ ขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจฟังมาแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อจงทุกทุกท่านเทอญ